ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมขอขอบคุณคณะผู้แทนถาวร ออสเตรเลีย และนามิเบียประจำสหประชาชาติ ที่ได้สนับสนุนการจัดประชุมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโอกาสให้พวกเราทุกคนได้มาร่วมกันติดตามความก้าวหน้า ของการดำเนินการตามปฏิญญาทางการเมือง เรื่อง HIV และ AIDS ในปี 2559 และร่วมรับรองปฏิญญาฉบับใหม่ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในการยุติปัญหาการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ภายในปี 2573 ภายใต้ความผันผวนของสถานการณ์โลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วโลกในภาพรวมแล้ว ยังก่อให้เกิดความชะงักงันในกระบวนการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ด้วย โดยผู้ที่ติดเชื้อดังกล่าวได้กลายเป็นกลุ่มคนที่มีความเปราะบางยิ่งขึ้น จนนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมที่มากไปกว่าเดิม ดังนั้น การประชุมในครั้งนี้ จึงถือเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้กลับมาสานต่อความร่วมมือที่ผ่านมา และแสวงหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายของโลกนี้ต่อไป ภายใต้บริบทของทศวรรษแห่งการดำเนินการอย่างจริงจัง ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะเร่งรัดการดำเนินการต่างๆในเรื่องโรคเอดส์ โดยผมขอเสนอมุมมองของไทยดังนี้ ประการแรก เราต้องเร่งรัดการพัฒนาด้านนวัตกรรม และการขยายความครอบคลุม ซึ่งหมายถึงการให้บริการตรวจวินิจฉัยหาเชื้อ HIV ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ และการจัดสรรชุดบริการป้องกันแบบผสมผสาน ที่ครอบคลุมและเป็นมิตร ให้แก่ทุกคนที่มีความต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเยาวชน และกลุ่มเป้าหมายหลักต่างๆ ทั้งนี้ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า มีส่วนสำคัญอย่างมาก เช่น บริการเพลบ บริการตรวจวินิจฉัย และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการบริหารจัดการ กลุ่มที่มีความเสี่ยงจากการใช้สารเสพติด การที่เราสามารถตรวจหาการติดเชื้อ HIV ได้เร็ว จะทำให้ประชาชนได้รับการดูแลรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประการที่ 2 เราต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่แน่วแน่ เพื่อขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำ การตีตรา และการเลือกปฏิบัติ ซึ่งความร่วมมือและความเข้าใจของทุกฝ่ายมีส่วนสำคัญ ต่อการลดอุปสรรคของการเข้าถึงบริการป้องกันตรวจวินิจฉัย และรักษาการติดเชื้อดังกล่าว ประการสุดท้าย เราต้องผลักดันการมีส่วนร่วมของสังคม ซึ่งถือเป็นหัวใจของการรับมือกับปัญหาโรคเอดส์ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ควรมีส่วนร่วม ในการกำหนดดำเนินการ และพัฒนา นโยบายและการให้บริการ ที่เกี่ยวกับโรคดังกล่าวในทุกระดับ เพื่อให้สอดรับและตอบสนอง ต่อความต้องการอย่างแท้จริงของสังคม ไทยพร้อมที่จะร่วมรับรอง ปฏิญญาทางการเมืองเรื่อง HIV และ AIDS ในปี 2564 ซึ่งจะเป็นแนวทางในการดำเนินการ เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมตามที่กำหนดไว้ และในปีหน้าที่ไทยจะดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ ผมขอยืนยันว่าเราจะร่วมมือกับทุกประเทศ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โรคเอดส์ปี 2564 และปริญญาฉบับใหม่นี้ เพื่อนำไปสู่การยุติปัญหาอย่างยั่งยืน ภายในปี 2573 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ